หนึ่ง การกระทำผิดด้วยความจำเป็นตามมาตรา หกสิบเจ็ด มาตรา หกสิบเจ็ด ผู้ใดกระทำความผิดด้วยความจำเป็น อนุหนึ่ง เพราะอยู่ในที่บังคับ หรืออยู่ภายใต้อำนาจซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงหรือขัดขืนได้ หรืออนุสอง เพราะเพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นพ้นจากภยันตรายที่ใกล้จะถึง และไม่สามารถหลีกเลี่ยงจากวิธีอื่นใดได้ เมื่อภยันตรายนั้นตนมิได้ก่อให้เกิดขึ้นเพราะความผิดของตน ถ้าการกระทำนั้นสมควรแก่เหตุแล้ว ผู้นั้นไม่ต้องรับโทษ
หลักมาตรา หกสิบเจ็ด มาตรา หกสิบเจ็ด นั้นได้บัญญัติเหตุยกเว้นโทษสำหรับผู้ที่กระทำความผิดด้วยความจำเป็นไว้สองกรณี คือ กรณีตามมาตรา หกสิบเจ็ด อนุหนึ่ง คือ จำเป็นเพราะอยู่ในที่บังคับ มีหลักดังนี้ หนึ่ง อยู่ในที่บังคับหรือภายใต้อำนาจ สอง ไม่สามารถหลีกเลี่ยงหรือขัดขืนได้ สาม ผู้กระทำจะต้องมิได้ก่อเหตุการณ์นั้นขึ้นโดยความผิดของตน แล้วก็ สี่ กระทำไปไม่เกินขอบเขตได้แก่ ไม่เกินสมควรแก่เหตุ หรือไม่เกินกว่ากรณีแห่งความจำเป็น กรณีตามมาตรา หกสิบเจ็ด อนุสอง คือ จำเป็นเพื่อให้พ้นจากภยันตราย มีหลักดังนี้ หนึ่ง มีภัยมีภยันตราย สอง ภยันตรายนั้นใกล้จะมาถึง สาม เป็นภยันตรายที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงโดยวิธีอื่นใดได้ สี่ ภยันตรายนั้นผู้กระทำโดยจำเป็นมิได้ก่อให้เกิดขึ้น ห้า กระทำไปเพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นพ้นภยันตราย หก กระทำไปไม่เกินขอบเขต ได้แก่ไม่เกินสมควรแก่เหตุ หรือไม่เกินกว่ากรณีแห่งความจำเป็น ซึ่งทั้งสองกรณีนี้กฎหมายถือว่าผู้กระทำความผิดนั้นกระทำด้วยความจำเป็น สมควรที่จะยกเว้นโทษตามกฎหมายให้ ตัวอย่างกรณีการกระทำความผิดด้วยความจำเป็นตามมาตรา หกสิบเจ็ด อนุหนึ่ง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ทับสองห้าหนึ่งสี่ จำเลยถูกคนร้ายที่มีสมาที่มีสมัครพรรคพวกหลายคน แต่ละคนมีอาวุธปืนครบมือ ใช้ปืนจี้ขู่บังคับให้เอาเรือรับส่งข้ามฟากเพื่อช่วยคนร้ายให้พ้นจากการจับกุมดังนี้ เป็นการที่จำเลยกระทำไปเพราะอยู่ในที่บังคับหรือภายใต้อำนาจ ซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงขัดขืนได้ จึงเป็นการกระทำความผิดด้วยความจำเป็น จำเลยไม่ต้องรับโทษ เมื่อปรากฏว่าจำเลยกระทำความผิดด้วยความจำเป็น ไม่ต้องรับโทษ แม้จำเลยจะไม่ได้มีฎีกาขึ้นมา ศาลฎีกาก็มีอำนาจพิพากษาให้เป็นคุณแก่จำเลยได้ ตัวอย่างกรณีการกระทำความผิดด้วยความจำเป็น ตามมาตรา หกสิบเจ็ด อนุสอง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ เจ็ดสามสี่ทับสองห้าสองเก้า ฟ้องว่าจำเลยขุดหลุมทำให้ถนนที่ใช้หรือมีไว้เพื่อสาธารณประโยชน์เสียหาย เมื่อข้อเท็จจริงฟังได้ว่าหลุมที่จำเลยทั้งสองขุดอยู่ในเขตถนนสาธารณะที่โจทก์ฟ้องแล้ว ไม่ว่าหลุมนั้นจะอยู่ในที่ไหล่ถนนฝั่งเดียวกันตามที่ปรากฏในทางพิจารณาหรือทั้งสองข้างถนนดังที่กล่าว ในฟ้องก็เป็นเรื่องที่โจทก์ประสงค์ให้ลงโทษทั้งสิ้นและข้อแตกต่างดังกล่าวก็หาใช่ข้อสาระสำคัญ และจำเลยหลงต่อสู้ไม่ เพราะจำเลยยอมรับว่าขุดหลุมตามที่โจทก์ฟ้อง แต่ต่อสู้ว่าไม่เป็นความผิดเพราะไม่ใช่ถนนสาธารณะเท่านั้น การกระทำเพราะความจำเป็นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หกสิบเจ็ด ผู้กระทำจะต้องอยู่ในที่บังคับหรือภายใต้อำนาจซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงหรือขัดขืนได้ หรือเพื่อให้ผู้กระทำหรือผู้อื่นพ้นจากภยันตรายใกล้จะมาถึง และไม่สามารถหลีกเลี่ยงให้พ้นโดยวิธีอื่นใดได้ แต่การขุดหลุมของจำเลยทั้งสองเป็นทางระบายน้ำจากนาที่จำเลยทำลงคลองสาธารณะ เพื่อไม่ให้น้ำท่วมต้นข้าวเมื่อฝนตกมาเท่านั้น ขณะจำเลยกระทำการดังกล่าวฝนยังไม่ตกน้ำยังไม่ท่วมต้นข้าวของจำเลยจึงไม่มีภยันตรายที่ใกล้จะมาถึง อันจำเลยจำเป็นต้องกระทำทั้งเมื่อฝนตกมากและน้ำท่วมต้นข้าวของจำเลย จำเลยก็สามารถใช้เครื่องสูบน้ำสูบน้ำออกจากนาได้ การกระทำของจำเลยหาใช่ความจำเป็นตามกฎหมายไม่
สอง การกระทำความผิดของเด็กอายุไม่เกินสิบปี ตามมาตรา เจ็ดสิบสาม มาตรา เจ็ดสิบสาม กำหนดไว้ว่า เด็กอายุยังไม่เกินสิบปีกระทำการอันกฎหมายบัญญัติเป็นความผิด เด็กนั้นไม่ต้องรับโทษ วรรคสอง ให้พนักงานสอบสวนส่งตัวเด็กตามวรรคหนึ่งให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองเด็ก เพื่อดำเนินการคุ้มครองสวัสดิภาพตามกฎหมายว่าด้วยการนั้น อธิบายหลักมาตรา เจ็ดสิบสาม เด็กอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ที่กระทำการอันกฎหมายบัญญัติไว้เป็นความผิด ไม่ต้องรับโทษ ซึ่งในประมวลกฎหมายอาญา มาตรา เจ็ดสิบสาม กำหนดเกณฑ์อายุไว้ที่ไม่เกิน สิบ ปี
ต่อมาคือตัวอย่างการกระทำความผิดของเด็กอายุไม่เกิน สิบ ปีตามมาตรา เจ็ดสิบสาม นะครับ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หกร้อยสี่สิบเก้าทับสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ได้ความว่าจำเลยกับพวกเป็นผู้ร้ายปล้นทรัพย์ของเอ็นไป และจำเลยเคยต้องโทษมาแล้วในประเภทนี้ โจทก์จึงขอให้ลงโทษและเพิ่มโทษจำเลย ศาลเดิมตัดสินว่าจำเลยมีความผิดตามมาตรา สามร้อยหนึ่ง ตอนต้น ให้จำคุกไว้คนละ สิบสอง ปี และให้เพิ่มโทษคดีอาญาจำเลยตามมาตรา เจ็ดสิบสอง อีกหนึ่งในสาม รวมโทษจำคุกคดีอาญาคนละ สิบหก ปี ส่วนสจำเลยเพิ่มตามมาตรา เจ็ดสิบสาม กึ่งหนึ่งรวมโทษ สิบแปด ปี ศาลอุทธรณ์ตัดสินแก้ให้ปล่อย คจำเลยส่วนสจำเลยให้วางเกณฑ์โทษจำคุก สิบ ปี และเพิ่มตามมาตรา เจ็ดสิบสอง อีกหนึ่งในสาม รวมโทษ สิบสาม ปี สี่ เดือน นอกจากนี้ยืนตามศาลเดิมโจทก์และจำเลยฎีกา โจทก์ขอให้เพิ่มโทษสตามมาตรา เจ็ดสิบสาม เพราะสพ้นโทษไปยังไม่เกินสามปี และโทษครั้งก่อนนั้น กับครั้งนี้อยู่ในประเภทเดียวกัน ดังจำแนกไว้ในมาตรา เจ็ดสิบสาม ศาลฎีกาตัดสินแก้ศาลอุทธรณ์ให้ลงโทษจำคุกคสจำเลยคนละสิบสองปี และเพิ่มโทษสตามมาตรา เจ็ดสิบสาม เพิ่มโทษคตามมาตรา เจ็ดสิบสอง ตามที่ศาลเดิมได้กำหนดไว้ นอกจากนี้ยืนตาม ศาลอุทธรณ์ การกระทำความผิดของเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีตามมาตรา เจ็ดสิบสี่ มาตรา เจ็ดสิบสี่ เด็กอายุกว่าสิบปีแต่ยังไม่เกินสิบห้าปี กระทำการอันกฎหมายบัญญัติไว้เป็นความผิด เด็กนั้นไม่ต้องรับโทษ แต่ให้ศาลมีอำนาจที่จะดำเนินการดังต่อไปนี้ วรรคหนึ่ง ว่ากล่าวตักเตือนเด็กนั้นแล้วปล่อยตัวไป และถ้าศาลเห็นสมควรจะเรียกบิดา มารดา หรือผู้ปกครอง หรือผู้คนที่เด็กนั้นอาศัยอยู่มาตักเตือนด้วยก็ได้ วรรคสอง ถ้าศาลเห็นว่าบิดา มารดา หรือผู้ปกครองสามารถดูแลเด็กนั้นได้ ศาลจะมีคำสั่งให้มอบตัวเด็กนั้นให้แก่บิดา มารดา หรือผู้ปกครองไปโดยวางข้อกำหนดให้บิดามารดาหรือผู้ปกครองระวังเด็กนั้นไม่ให้ไปก่อเหตุร้ายตลอดเวลาที่ศาลกำหนด ซึ่งต้องไม่เกินสามปี และกำหนดจำนวนเงินตามที่เห็นสมควรซึ่งบิดามารดาหรือผู้ปกครองจะต้องชำระต่อศาลไม่เกินครั้งละ หนึ่งหมื่น บาท ในเมื่อเด็กนั้นก่อเหตุร้ายขึ้น ถ้าเด็กนั้นอาศัยอยู่กับบุคคลอื่นนอกจากบิดามารดาหรือผู้ปกครอง และศาลเห็นว่าไม่สมควรจะเรียกบิดามารดาหรือผู้ปกครองมาวางข้อกำหนดดังกล่าวข้างต้น ศาลจะเรียกตัวบุคคลที่เด็กนั้นอาศัยอยู่มาสอบถามว่าจะยอมรับข้อกำหนดทำนองที่บัญญัติไว้สำหรับบิดามารดาหรือผู้ปกครองดังกล่าวมาข้างต้นหรือไม่ก็ได้ ถ้าบุคคลที่เด็กนั้นอาศัยอยู่ยอมรับข้อกำหนดเช่นว่านั้น ก็ให้ศาลมีคำสั่งมอบตัวเด็กนั้นให้แก่บุคคล โดยวางข้อกำหนดดังกล่าว วรรคสาม ในกรณีที่ศาลมอบตัวเด็กให้แก่บิดา มารดา หรือผู้ปกครอง หรือบุคคลที่เด็กนั้นอาศัยอยู่ตามวรรคสอง ศาลจะกำหนดเงื่อนไขเพื่อคุมความประพฤติเด็กนั้น เช่นเดียวกับที่บัญญัติไว้ในมาตรา ห้าสิบหก ด้วยก็ได้ ในกรณีเช่นว่านี้ ให้ศาลแต่งตั้งพนักงานคุมประพฤติ หรือพนักงานอื่นใดเพื่อคุมความประพฤติเด็กนั้น วรรคสี่ ถ้าเด็กนั้นไม่มีบิดา มารดา หรือผู้ปกครอง หรือมีแต่ศาลเห็นว่าไม่สามารถดูแลเด็กนั้นได้ หรือถ้าเด็กนั้นอาศัยอยู่กับบุคคลอื่น นอกจากบิดา มารดา หรือผู้ปกครอง และบุคคลนั้นไม่ยอมรับข้อกำหนดดังกล่าวในวรรคสอง ศาลจะมีคำสั่งให้มอบตัวเด็กนั้นให้อยู่กับ บุคคลหรือองค์การที่ศาลเห็นสมควรเพื่อดูแลอบรมและสั่งสอนตามระยะเวลาที่ศาลกำหนดก็ได้ในเมื่อบุคคลหรือ องค์การนั้น ยินยอม ในกรณีเช่นว่านี้ให้บุคคลหรือองค์การนั้น มีอำนาจเช่นผู้ปกครองเฉพาะเพื่อดูแลอบรมและสั่งสอน รวมตลอดถึงการ กำหนดที่อยู่และการจัดให้เด็กมีงานทำตามสมควร หรือให้ดำเนินการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กตามกฎหมายกำหนด นั้นก็ได้ หรือ กำหนดที่อยู่ วรรคห้า ส่งตัวเด็กนั้นไปยังโรงเรียนหรือสถานฝึกและอบรม หรือสถานที่ซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อฝึกและอบรมเด็ก ตลอดระยะเวลาที่ศาลกำหนด แต่อย่าให้เกินกว่าที่เด็กนั้นจะมีอายุครบ สิบแปด ปี คำสั่งของศาลดังกล่าวในวรรคสอง วรรคสาม วรรคสี่ และวรรคห้านั้น ถ้าในขณะใดภายในระยะเวลาที่ศาลกำหนดไว้ ความปรากฏแต่แก่ศาลโดยศาลรู้เองหรือตามคำเสนอของผู้มีผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย พนักงานอัยการ หรือบุคคลหรือองค์การที่ศาลมอบตัวเด็กเพื่อดูแลอบรมและสั่งสอน หรือเจ้าพนักงานว่า พฤติกรรมเกี่ยวกับคำสั่งนั้นได้เปลี่ยนแปลงไป ก็ให้ศาลมีอำนาจเปลี่ยนแปลงแก้ไขคำสั่งนั้น หรือมีคำสั่งใหม่ตามอำนาจในมาตรานี้
อธิบายหลักมาตรา เจ็ดสิบสี่ มาตรา เจ็ดสิบสี่ กำหนดว่า เด็กอายุเกิน สิบ ปีแต่ไม่เกิน สิบห้า ปี เพิ่มเป็นอายุ สิบสอง ปีแต่ไม่เกิน สิบห้า ปี ถ้ากระทำการอันกฎหมายบัญญัติเป็นความผิดไม่ต้องรับโทษ แต่ให้ศาลมีอำนาจใช้มาตรการอื่นแทน
ตัวอย่างการกระทำความผิดของเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีตามมาตรา เจ็ดสิบสี่ คำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตามอุทธรณ์แผนกคดีเยาวชนและครอบครัว พิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสามสิบเก้า วรรคตาม สามร้อยสี่สิบตรี ประกอบมาตรา แปดสิบสาม ขณะกระทำความผิดจำเลยอายุ สิบห้า ปีเศษ และไม่เคยกระทำความผิดมาก่อน เมื่อพิเคราะห์ประกอบรายงานแสดงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเด็กหรือเยาวชนของสถานพินิจ แล้วไม่พบสมควรพิพากษาลงโทษ แต่ให้ส่งตัวจำเลยไปฝึกและอบรมในสถานพินิจมีกำหนดหนึ่งปีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบห้า ประกอบมาตรา เจ็ดสิบสี่ วรรคห้า แต่ข้อกำหนดที่ให้การส่งจำเลยไปฝึกและอบรมในสถานพินิจ ไม่อาจบังคับได้เนื่องจากจำเลยมีอายุครบ สิบแปด ปี ในระหว่างการพิจารณาของศาลฎีกา จึงไม่เหมาะสมกับพฤติกรรมแห่งคดี ศาลฎีกาจึงให้รอการกำหนดโทษไว้ สาม ปี และคุมประพฤติจำเลยไว้ภายในกำหนดเวลาดังกล่าว โดยให้จำเลยไปรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติ แม้โจทก์และจำเลยไม่ได้ฎีกาในปัญหาข้อนี้
การกระทำความผิดของบุคคลวิกลจริตตามมาตรา หกสิบห้า มาตรา หกสิบห้า ผู้ใดกระทำความผิดในขณะที่ไม่สามารถรู้ผิดชอบ หรือไม่สามารถบังคับตนเองได้ เพราะมีจิตใจบกพร่อง โรคจิต หรือจิตฟั่นเฟือน ผู้นั้นไม่ต้องรับโทษสำหรับความผิดนั้น แต่ถ้าผู้กระทำความผิดยังสามารถรู้ผิดชอบอยู่บ้าง หรือสามารถบังคับตนเองได้บ้าง ผู้นั้นต้องรับโทษในความผิดนั้น แต่ศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดสำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้
อธิบายหลักตามมาตรา หกสิบห้า วิกลจริต คือสภาพจิตที่ไม่มั่นคง ไม่สมประกอบหรือไม่สมบูรณ์ถึงขนาดผิดปกติกว่าคนธรรมดาทั่วไป อาจทำให้ผู้นั้นไม่เข้าใจสภาพหรือสาระของการกระทำ ตามมาตรา หกสิบห้า แสดงให้เห็นว่ากฎหมายถือว่าบุคคลดังกล่าวได้กระทำความผิด เพียงแต่ไม่ต้องรับโทษ หรือศาลจะลงโทษให้น้อยกว่ากฎที่กฎหมายกำหนดไว้เพียงใดก็เท่านั้น ซึ่งต้องเข้าใจว่าความสามารถหรือไม่สามารถรู้ผิดชอบหรือข้อบังคับของตนเองได้ ไม่เกี่ยวกับความรู้สำนึกในการเคลื่อนหรือในการกระทำ ดังนั้นผู้กระทำไม่รู้ผิดชอบหรือไม่สามารถบังคับตนเองได้ ก็ได้รับโทษตามมาตรา หกสิบห้า แต่หากพอรู้ผิดบ้าง หรือยังสามารถบังคับตนเองได้บ้าง ก็เป็นเหตุลดโทษตามมาตรา หกสิบห้า วรรคสอง ตัวอย่างการกระทำความผิดของคนวิกลของคนวิกลจริตตามมาตรา หกสิบห้า คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งหกศูนย์เก้าทับสองห้าสี่สี่ โจทก์ฟ้องว่าจำเลยใช้มีดฟันหญ้ายาวประมาณ ยี่สิบ นิ้วครึ่ง เป็นอาวุธฟันผู้เสียหายหลายครั้งโดยเจตนาฆ่า อาวุธมีดถูกบริเวณลำคอ ศีรษะ ใบหน้า ฝ่ามือ ทำให้กะโหลกศีรษะแตกยุบ เลือดออกเยื่อหุ้มสมอง แต่ผู้เสียหายได้รับการรักษาทันท่วงทีจึงไม่ตายสมดังเจตนาของจำเลย ขอให้ลงโทษตามตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดแปด แปดศูนย์ สาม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  ริบของกลาง จำเลยให้การปฏิเสธศาลฎีกาวินิจฉัยว่า อาการโรคซึมเศร้าเกิดจากความกดดันของสิ่งแวดล้อม ทำให้อาการอารมณ์หงุดหงิดง่าย ความสามารถในการควบคุมตัวเองต่ำลง เมื่อมีเหตุมากระตุ้นจะปฏิเสธปฏิกิริยาตอบสนอง ขาดความยับยั้งชั่งใจ จำเลยไม่มีมูลเหตุที่จะ เคียดแค้นจนถึงกับต้องทำร้ายผู้เสียหาย แต่เป็นเพราะอาการป่วยด้วยโรคซึมเศร้าจนแสดงออกในทางเกิดความเครียดในการประกอบอาชีพและรู้สึกว่าจำเลยไร้ค่าจนมีความก้าวร้าวสะสมมากขึ้น เมื่อพบผู้เสียหายกำลังขับเรือขายสินค้าเช่นเดียวกับตนจึงเป็นเหตุกระทำกระตุ้นจิตใจของจำเลยให้มีความก้าวร้าวยิ่งขึ้น จนจำเลยแสดงออกด้วยการใช้มีดฟันหญ้ายาวประมาณ ยี่สิบ นิ้วครึ่งเป็นอาวุธผู้เสียหายหลายครั้งโดยเจตนาฆ่าอาวุธมีดถูกบริเวณลำคอ ศีรษะ ใบหน้า ฝ่ามือ ทำให้กะโหลกศีรษะแตกยุบเลือดออกเยื่อหุ้มสมอง แต่ผู้เสียหายได้รับการรักษาทันทีจึงไม่ตาย แต่วันเกิดเหตุเลยขับเรือออกไปค้าขาย ซึ่งเป็นวิถีชีวิตตามปกติในการขับเรือของจำเลย มีสินค้าต่างๆ สินค้าสำหรับจำหน่าย อันเป็นอาชีพของจำเลย ถือได้ว่าจำเลยยังสามารถประกอบอาชีพตามที่ตนเคยปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ หลังจากเกิดเหตุ จำเลยยังสามารถขับเรือแล่นหลบหนีกลับบ้าน จึงเป็นกรณีที่จำเลยกระทำไปโดยยังไม่สามารถรู้ผิดชอบอยู่บ้าง หรือบังคับ หรือสามารถบังคับตนเองได้บ้าง ต้องด้วยบทบัญญัติแห่ง ปอ ประมาณปรับมาตรา หกสิบห้า วรรคสอง ซึ่งศาลอาจลงโทษจำเลยน้อยกว่าโทษที่กฎหมายบังคับไว้เพียงใดก็ได้ ตัวอย่างการกระทำความผิดของวิกลจริตต่อมาตรา หกสิบห้า ต่อ พิจารณาว่าจำเลยมีความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดแปด ประกอบ แปดสิบ ประกอบด้วยมาตรา หกสิบห้า วรรคสอง ลงโทษจำคุกจำจำเลย สี่ ปี ให้คำกะให้คำให้การของจำเลยในชั้นสอบสวนในและในชั้นพิจารณาเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาประกอบกับจำเลยบรรเทาผลร้ายด้วยการชดใช้เสียค่าเสียหายเป็นที่พอใจของโจทก์รวม นับว่าเป็นเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามมาตรา เจ็ดสิบแปด คงจำคุก สอง ปี จำเป็นจำเลยไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อน พิจารณาปฏิกะปฏิบัติในการกระทำความผิดมีสาเหตุจากอาการป่วยของจิตประกอบกับระดับสติปัญญาของจำเลยเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่ง สมควรให้โอกาสจำเลยกลับตัวจึงรอให้การลงโทษจำคุกไว้ สาม ปี ให้จำเลยไปรายงานตัวต่อพนักงานคุมปฏิบัติ ประพฤติ แปด ครั้ง ภายในเวลา สอง ปี ตามเงื่อนไขและกำหนดระยะเวลาที่พนักงานคุมประพฤติเห็นสมควร กับให้จำเลยได้รับการบำบัดรักษาอาการป่วยทางจิตจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรงบาลนิติจิตเวชตามที่แพทย์นัดจนกว่าจะหายเป็นปกติตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้าสิบหก สี่ การกระทำเพราะความมึนเมาตามมาตรา หกสิบหก มาตรา หกสิบหก ความมึนเมาเพราะเสพสุราสิ่งเมาอย่างอื่นจะยกขึ้นเป็นข้อแก้ตัวตามมาตรา หกสิบห้า ไม่ได้ เว้นแต่ความมึนเมานั้นจะทำให้เกิดผู้เสพไม่รู้ว่าสิ่งนั้นจะทำให้มึนเมาหรือได้เสพโดยถูกขืนใจให้เสพและได้กระทำความผิดในขณะที่ไม่สามารถรู้ว่าผิดชอบหรือไม่สามารถบังคับตนเองได้ ผู้กระทำความผิดจึงจะได้รับยกโทษสำหรับความผิดนั้น แต่ถ้าผู้นั้นยังสามารถรับรู้ผิดชอบอยู่บ้าง หรือไม่สามารถหรือยังสาสามารถบังคับตนเองได้บ้าง ศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้
อธิบายหลักมาตรา หกสิบหก เหตุแห่งการยกเว้นหรือลดโทษ และผลของความมึนเมา คล้ายคลึงกับการวิกลจริต แต่ก็ไม่อาจจัดอยู่ในพวกเดียวกันได้ อาจเป็นเพราะในเรื่องของความมึนเมา ผู้กระทำอาจสร้างเงื่อนไขนี้ขึ้นเองได้ กฎหมายยกเว้นโทษให้ก็เฉพาะเมื่อผู้นั้นได้กระทำความผิดเนื่องจากความมึนเมา ซึ่งเกิดขึ้นเพราะผู้เสพไม่รู้ว่าสิ่งนั้นจะทำให้มึนเมา หรือผู้เสพถูกขืนใจให้เสพ
ห้า การกระทำความผิดตามคำสั่งที่มิชอบด้วยกฎหมายของเจ้าพนักงาน ตามมาตรา เจ็ดสิบ มาตรา เจ็ดสิบ ผู้ใดกระทำตามคำสั่งของเจ้าพนักงาน แม้คำสั่งจะมิชอบด้วยกฎหมาย ถ้าผู้กระทำมีหน้าที่หรือเชื่อโดยสุจริตว่าหน้าที่ต้องปฏิบัติตาม ผู้นั้นไม่ต้องรับโทษ เว้นแต่จะรู้ว่าคำสั่งนั้นเป็นคำสั่งซึ่งมิชอบด้วยกฎหมาย
ห้า การกระทำความผิดตามคำสั่งที่มิชอบด้วยกฎหมายของเจ้าพนักงาน ตามมาตรา เจ็ดสิบ มาตรา เจ็ดสิบ ผู้ใดกระทำตามคำสั่งของเจ้าพนักงาน แม้คำสั่งนั้นจะมิชอบด้วยกฎหมาย ถ้าผู้นั้นมีหน้าที่หรือเชื่อโดยสุจริต มีหน้าที่ปฏิบัติตาม ผู้นั้นจะต้องไม่รับโทษ เว้นแต่จะรู้ว่าคำสั่งนั้นเป็นคำสั่งมิชอบด้วยกฎหมาย อธิบายหลักตามมาตรา เจ็ดสิบ การกระทำตามคำสั่งมิชอบด้วยกฎหมายของเจ้าพนักงาน ผู้จะได้รับการยกเว้นโทษต่อเมื่อเข้าลักษณะดังต่อไปนี้ หนึ่ง กระทำความผิดตามคำสั่งของเจ้าพนักงาน สอง คำสั่งนั้นมิชอบด้วยกฎหมาย สาม ผู้กระทำไม่รู้ว่าคำสั่งนั้นมิชอบด้วยกฎหมาย สี่ ผู้กระทำมีหน้าที่ปฏิบัติตามหรือไม่มีหน้าที่ปฏิบัติตาม แต่เชื่อโดยสุจริตว่ามีหน้าที่ปฏิบัติตาม ตัวอย่างการกระทำความผิดตามคำสั่งที่มิชอบด้วยกฎหมายของเจ้าพนักงานตามมาตรา เจ็ดสิบ คำพิพฎีกา หนึ่งหกศูนย์หนึ่งทับสองห้าศูนย์เก้า จำเลยเข้าใจว่าคำสั่งของร้อยตำรวจเอกลอ ผู้ทำการแทนผู้กำกับที่สั่งให้จำเลยไปจับกุมโจทก์นั้น เป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย แม้วิทยุสั่งจับมิได้มีข้อความแสดงว่าได้ออกหมายจับแล้ว กรณีนี้เข้าตามหลักมาตรา เจ็ดสิบ จำเลยไม่ต้องรับโทษ
มาตรา เจ็ดสิบเอ็ด ความผิดตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา สามร้อยสามสิบสี่ ถึงมาตรา สามร้อยสามสิบหก วรรคแรกและมาตรา สามร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงมาตรา สามร้อยหกสิบสี่ นั้น ถ้าเป็นการกระทำที่สามีกระทำต่อภริยา หรือภริยากระทำต่อสามี ผู้กระทำไม่ต้องรับโทษ วรรคหนึ่ง ความผิดดังระบุมานี้ ถ้าเป็นการกระทำที่ผู้บุพการีกระทำต่อผู้สืบสันดาน ผู้สืบสันดานกระทำต่อผู้บุพการี หรือพี่น้อง ร่วมบิดามารดาเดียวกันกระทำต่อกัน แม้กฎหมายมิได้บัญญัติให้เป็นความผิดอันยอมความได้ ก็ให้เป็นความผิดอันยอมความได้ และนอกจากนั้นศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้
อธิบายหลักมาตรา เจ็ดสิบ วรรคแรก กรณีตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด นั้น จะต้องเป็นเรื่องที่การกระทำนั้นเป็นความผิดเสียก่อน เช่น เป็นความผิดฐานลักทรัพย์ หากขาดองค์ประกอบหรือไม่มีเจตนาตามมาตรา ห้าสิบเก้า วรรคสาม การกระทำนั้นก็ไม่ถือว่าเป็นความผิด กรณีก็ไม่เข้าตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด ได้เลย ตัวอย่างการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ความผิดระหว่างสามีและภรรยาตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด วรรคแรก แดงยุให้ขาวขโมยสายสร้อยของดำภริยาของขาวไปขาย เพื่อเอาเงินไปเล่นการพนัน ขาวจึงขโมยสายสร้อยของดำ แดงเป็นผู้ใช้ตามมาตรา แปดสิบสี่ ต้องรับโทษในความผิดฐานลักทรัพย์ ขาวมีความผิดฐานลักทรัพย์ แต่ไม่ต้องรับโทษโดยผลของมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด การได้รับยกเว้นโทษตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด เป็นเหตุส่วนตัวของขาว ตามมาตรา แปดสิบเก้า แดงไม่ได้รับผลดีด้วย